พวกพี่บ่าวและผู้บ่าวพี่น้องเอ้ยจะเป็นอุกอังเอาได้คนกับผู้งาม
ว่าไอ้ซังหดลงหดป่าพี่นะ ผู้
ได้โดดจะมาของนาพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง
มื้อนี้ได้เกี่ยวอยู่
ปีนี้คือจะได้เข้าลายเนาะ
เกี่ยวบักได้มึงที่ฝนทับเป็นน้ำพวกนี่มาไอ้แหละเลยฝนทับ
สบายดีพี่น้อง
เกี่ยวหน่อไม้
บ่ได้แกล้งเฮ็ดไว้แกล้งมื้ออื่น
โอ้ย
บ่สิ
มาสั่นเข้ามา
สบายดีบ่แม่นผิดกันกับผัวบ่
คิดได้แล้วบ่เว้าน้ำ
เป็นหยังเลย
สิได้เป็นหยัง
เด้อ
เอ๊ะ
สวัสดี
เอาไปเอาไหม
เอา ฮัลโหลสวัสดีทางการสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่ลุงว่าสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สอง NongLat สายกินทุกคนมื้อนี้อาจสิแปลกตาหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าเราเดินทางมาสนะสมบูรณ์เนาะบ้านหน้าในคือบ้านไอรอนและก็บ้านแม่ของน้ำคิง
แม่น
เล็กๆตา
เขาเอา
ใหญ่ไว้ดีเนาะ
แหน่จังว่ามาตอนนั้น
คือว่าอัน
เขามาตอนยังอูมยังอูมน้อยๆอยู่
ออกลูกหนึ่งนี่นะ
เขาสิไปไสนี่
มื้อนี้เรามานอนบ้านหน้าในพี่น้องเราสิพาเดินทางไป บ้าน บ้านน้องดูหั่นแหละไปหน้าไอรอนเนาะหรือว่าหน้าวาซุก
ไปหน้า
จักไผแหน่อยู่หั่นเนาะ
หลาย
หลาย
เต็มทีมงานหั่นแหละ
ป๊าดฝนตกเมื่อกี้นี่พี่น้องไปเบิ่งในสองซาหน่อยอัน
แม่นทั้งคน
โคตรแห้งแข่งรถมาแข่งฝนมา
ทั้งพายุ
สิพากันเอามาคงไปตามสู่กันกินแล้วก็
ก็ได้บุญ
วุ้นมะพร้าว บุญปะจ๊ะ
สิออกไปหน้าไอรอนเนาะพี่น้องไปเด่นอยู่หน้า
นี่น่ากับซาหน่อยเฮ้ย
เหรอบ่ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สองสาวเสือคู่อีกแล้ว
เออเสือคือคนละสี <laughs> อย่างเข้าหัวเสือใหม่เด้
ใส่เลยได้เมื่อกี้นี่ใส่เลยไปทุกคนเดี๋ยวเราสิไปแวะซื้อน้ำปอกน้ำปั่นเนาะน้ำปั่นเรากินเองได้บ่ได้ซื้อไปให้ได้เพราะว่า
แมน ปะ น้ำปั่น บ่ได้ซื้อไปฝากได้เพราะว่า
คนหลายมันบ่พอกันหรอก
มันบ่พอกันเนาะพี่น้องไป มาข่อยซื้อให้
เอาไป
ไปก่อนเด้อ มื้อแรกเจอกัน
แดงเดี๋ยวสิตำบักหุ่งให้ น้ำขิงกินเพิ่นมากินตำบักหุ่ง
เพิ่นมากินสมขนาด
เนาะ เอาจ้ะ ไปอันแรกเพิ่นสิอัน
บรรยากาศดีเนาะพี่น้องนี่ เห็นบอกฝนตกแล้วก็มีอันเดนดื้ออันใดอันแลดออกเฮ้ยอยู่เบื้องพุ่นล็อกล่ะ บรรยากาศยามแลง บรรยากาศดีเนาะพี่น้องฝนหากระเซ้า ฟ้าของฟ้างามมาดีพี่น้องตรงเนี้ยค่ะ เขาสิออกไปหน้าไอดอนเนาะพาน้องรัตไปเด่นกับบ่าวคำแสงแล้วก็ไปยำนมๆหั่นนะพี่น้อง มันบ่แซ่บ
<laughs> มันนะ
มันเอาแล้วแต่
เอาขอบคุณ เอารถหนึ่งกันไหน
น้องนัดเพิ่นแวะซื้อข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง
หาอาหารน้ำปั่น
มีอีบ่ล่ะ
คือใส่
จ้ะ
อันนั้นไหมเข้าค่ายน้ำปั่นแถวนี้
จะปั่น
มีอีบ่แถวนี้
มันไม่โรคมันทำน่ะ
อ๋อ
บ่
อยากกินน้ำปั่น
เพิ่นเปิดร้านนี่ปะ
ฮะ
คือสิได้ขาย เนาะ
เอาดินในใส่สาว
เออดินแม่น้ำคิงอันนี้ทางหน้า
ไกลทางหนาวะ
เออ
ไกลอีกกันเลย
เว้าเมื่อหน้าเมื่อในพู้นแหละ
มันเป็นเรื่องของอนาคต
ข้าวปุ้นพี่น้อง
งามเนาะขอบคุณแล้วเนาะ
ข้าวปุ้นพี่น้อง แต่สะออนเด้
ผักบุ้งบ้านเขา
มัดเท่าใดนี่
มาหาพระ
งามเนาะเฮ้ยเนาะ
งามอีหลี ว้าตัวนี้ ตุ้ยอลิ
นี่ตัวนี้
เนาะ
บ
อ่อน่ดีนะ
นี่ตัวน้อยพี่อ้อเออนี่เอา
บ่
ตัวใหญ่เราก็คันสิเอาก็คั่วเอาตัวนี้ตัวนี้เรากินกับตำเด้
แต่ว่าอยากได้ผักกระแสด
มันต้องเอาตัวอ่อน
ในเวลาอ้ามเขาที่เขาว่าเลย
เป็นบ่ น่าผักกระเฉดเนี่ย
เย็นว่า เรา
ผักเกษตรเด้อผักบุ้ง
ผักกระเฉดซะมันแสบกว่ากันผักกระเฉดมันแสบ อันนี้ก็5,000บ่
ตำ
แม่
เอาตัวนี้
เจ้าเลยว่าไงว่าไง เพราะว่าเครื่องอันมันเคยเนี่ย
มักเล่นนี่บ่ มักผสม
แม่โง่เบิดแต่ลูก
ผสมเบิด
เอื่อยมึงเสียมึงเกินมา
บักนาวเด้มีอีบ่ได้อยู่นะ
อันนี้อันหนึ่ง
เออโอเคจ้ะ
<laughs>
เอาอยู่เรือนแม่น้ำคิง
เตรียม เอามาจะเสร็จแล้วตัวหนึ่งค่ะเออไม่หอม
แม่นเหรอ
หน้าว่าบ่มีหน้าหน่วยละพัน
ถูกแล้ว
เอาหยังอีกเบิดแล้วบ่
เอาเป็นเป๊ปซี่
แม่จะเหาะลืมไปหรอ ใหญ่ต้องดิบเหรอ พริกดิบ
ตัวนั้นเท่าไหร่
แม่ต้องดิบเอา 7,000
ซื้อเครื่องบ่ได้ซื้อผงเครื่อง
เขา
อัน
ไป
ลงเลยเสียดายน้ำโต
นั้นเท่าไหร่
เสียดายหาพันเขาลงเลย เขาเทียบใช่หรอ
เท่าไหร่แค่3,000บอก
หลง
ตาใส่อีก
เอาตัวใหญ่เลยก็ได้
245,000 ก่อน
ขายดีเนาะ
245
แต่ว่าอาหารนี้มันเป็นแบบอาหารไม่ครบเลย
ร้านน้อยใหญ่นี่เนาะ
คนกับเขาลายนะทุกคน
ไม่ได้ถึงมาเลยเหมือนหอ
เป็น
ถ้ากล่องซะหน่อยคืองามเด้อเฮ้ย
ยังมาแล้ว
เนียนกล่องข้อย
หอดรักโทสี่
บ่เห็นบ่ในคลิปข้อย
เอาใหญ่มาละ
ประมาณ10 นาทีที่
เออ
กล่องไอ้แซงน่ะมันอยากเบลอแล้วมันเห็น
เออ
มันจับโพสอันนั้นกะ
สิว
แบบมันโฟกัสโพสนะบักเอ้ยอุตมันเนาะตัวหน่อยนะ
เออ เฮ็ดอยากกินบวบบักอูหั้นน่ะเออ
บวชเนาะ โอ้ยจะอยากกินน้ำกันก็ได้
น้ำหนักขึ้นน้ำหนักตอนนี้
ถ้าเจ็บ เท่าไหร่
เพราะว่าเป็นร้านใหญ่เนาะพี่น้องอยู่บ้านนาในเด้อ มันก็เลยขายดี
ถ้าไปซื้อเครื่องนะคะต้องแพง 3,000ขายบ่
ตา ขาย 245กว่าใส่
ขายเบิดแม่เนาะ
ขาย
ขายดีเนาะ
ทุกอย่าง
แม่ค้าก็ขายบ่แม่ค้านี่
บ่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 เฒ่าหาย
<laughs>
ปะเถาหวง
บ่เฒ่าห่วง
ผู้นี้เป็นเท่าใด
ใช่แกงกับอันนี้
เป็น 30 30ข้าวปุ้นเท่าใด
เป็น 30 เป็นเท่าไหร่
พอดีไปหาที่
พอดีโอเค
สินค้าที่พี่น้อง รัดก็ร้อยเงินบ่าวคำแสงไว้ เสียแล้วกระเป๋านะ
นี่กระเป๋าอ้ายบุญมีบ่ให้
แม่นคุยนำ
ขอบใจอ้ายบุญมีเด้อกระเป๋าเพิ่นฝากมาให้เนาะ
ได้สี่คนอลิตาแล้วก็สาวปู
สาวปูสาวน้อยน้องรัด
สี่คนแฝดเลย
คือกันนี่นะคะ
เออ ต่างแต่สี
ขอบใจหลายๆเด้ออ้าย เอออาหารแช่แข็งอิหยังแล้วก็มีเบิดเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น
ครบเนาะ
เฮ็ดจุ่มเฮ็ดหลานมีครบว่าซั่นซะ
เออ
เนาะ
คล้ายๆแบบมึงจริงๆก็คือแบบบิ๊กซีหน่อยเนาะเออ
ก็โอเคเนาะ มินิมาร์ทเออมินิมาร์ทน้อย บ่น้อยเด้อเฮ้ยใหญ่เติบ ทางขั้นตอนเนาะ
มันอยาก
แต่ว่าเราขี้คร้านดังไฟพี่น้อง
เราต้องได้ลวก
ค่ะ ลวกมันจั่งแซ่บแต่ว่าคน
แม่น
ฝั่งไทยเขามักอิหยังเกาะมักกินดิบ
กินดิบ
เออ แต่ในนี้เนาะ
อ้าวนั่น ซื้อเอาก็ได้เฮ้ย
เคยกินเพราะเขาไปตำใส่กับปุ้น
แม่นตำ
เจ๊ อันก็ เจ๊แต่แบบ
เฮ็ดอันนั้นเขากินกับปุ่นแจ่วขิง
แม่น
เออแซ่บเดะ
แซ่บ
คักเนาะ
ขอบคุณค่ะไปทุกคน
จ้า
ออกมาหน้ากันบัดนี้
คน เสื้อกันฝนก็ไปเอาฝนสิค่ำจัก
อันนั้นเฮ้ยเออเอาใส่กระตาตัวนี้ ตัวนี้สิถือเอาก็ได้
อ๋อคือ
เออใส่ถุงยาง
ทางรถก็มี
หนาว
เออข้อยลืม
ปลาแห้ง
กินบ่ได้เนาะจอกหั้นเนาะ
บ่
ติดโตขนาดเนาะ
เพราะว่าเราสิไปหั้นเราต้องเอาน้ำแข็งไปนำเดะ
เออมันบ่มีน้ำแข็งอยู่หั้น
มันบ่มีร้านขายเครื่องบ่มีเรือนคนจ้าสาว
มันกับจอกเนาะเฮ้ยเนาะมันต้องถือของไผของมัน
แม่น แล้วก็ เพราะว่าเราสิพากันปาร์ตีแหน่แบบว่ากินเบียร์เด็กน้อยหั้นแหละแบบจิบ
เย้
อันนั้นกองไฟยามแลงไปทุกคน
<laughs> เออข้อยคือบ่มีจอกเนาะข้อยลืม
คือบ่เอาอยู่ห้องกะ
ลืมเฮ้ย
เอ้ยไปเอาเรือนบักสุก
ก็อย่า ยืมของบ่สุกก็ได้
เออไป
คันเลาให้ยืมบ่ให้ยืมแล้วก็แล้ว
บ่ให้ยืมเอาเลย
อุ๊ยๆๆอุ๊ยๆอย่าฟ้าวเฮ้ย ไปเหยียบขี้ต้มทุบอันนี้
เออ
อย่าฟ้าวเด้อเด้อ
ฝนก็ห่ำแล้วพี่น้องเช้าแล้วฝน
เปื้อนส่งเบิดแล้วนี่
อืม
สิจิจุแม่นี่กว่า
ได้แล้วเนาะ
สองสาวมายังหอด
พิลึกพิลั่นอยู่สองคน
ตามหาผู้ชายทุกคนตะนายปะ
เดินนำผู้บ่าว
ถ่ายเลยบ่
เออบ่ไปฮอดพู้นจั่งเออ
หยุดก่อนบ่ ไปโอเคแหละ อื้อ
โอ้ยตายแล้วเนาะ
ขาพลิกอีกเด้อ อาโกยทางพี่น้อง
พวกพี่บ้านและผู้บ่าวพี่น้องเอ้ยจะเป็นอุกอังเอาได้คนกับผู้งามผู้
มาไอ้สังหดลงหดป่าพี่นะ ผู้
ได
ทาง้
โดดจะมาว่ามาจักสิพวกอันนี้ สาวลาวเป็นบ้านนำผู้ชายพี่น้องเอ้ย
หนีตามผู้ชายมาถึงที่เลย
โอ้ยโอ้ยบ่มันทางบ่
ไปขอลงมาแม่
บ่ลงตารางจ้าสั่น
หอดแล้วพี่น้อง
ไปทางเด้อ
กระตูนหัก
ทางนี้เนาะ
ข่อยลงซ้ายข่อยลงข่อยลง
บ่ลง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 
ป้าน้องรัดคือขับรถเก่งหัว
โอ้ยจะว่าไผนี่
จะเบิ่งทางพี่น้อง แม่นแน่เมียคำแสง
นักแข่งเก่าได้นี่ล่ะ
กูยังสิไปหาแทนสิขึ้นมาเถิงเห็น
พอแล้วมันสิดื้อเด้สาวเพิ่นเถิง
โอ้
โอ้ย
มาหาผู้ชายถึงที่เลยนะสาวหน่อยกับน้องรัด สร้างไม่อายเลย
โอ้ย
มาหาผู้ชายถึงที่เลยนะ
โอ้ย จะเป็นรอย
เปิดแฟลชซะ
เฮ็ดคอนกรีตนี่เด้อไอรอนเด้อ
เจ๊เจ๊
โอ้ยถ้าถือเลขตื้อหนึ่งก่อน
ปาด
ถ้าถือเลขตื้อหนึ่งก่อน
หัวเลย
เจ๊
มาหาผู้บ่าวเนาะ
เฮ็ดกินได้กินข้าวแลงนะบ่น้อทางนี้
แล้วนั่งที่ขาไก่เนี่ยโอ้มาก
อันนี้เหรอ
ปาดมาแต่
เบิ่งเบิ่ง
เจ้าของนาพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง
มื้อนี้ได้เกี่ยวอยู่
ปีนี้คือสิได้ข้าวหลายเนาะ
เยี่ยวบักได้มึงที่ฝนทับเป็นน้ำพวกนี่มาไอ้แหละเลยฝนทับ
มามื้อเดียวฝนตกซ้ำ
ฝนตกครับ
จะเกี่ยวผู้เดียวหั่นฝนบ่ได้ห้าม
เออ มื้อนี้
พวกประมาณเนาะ
ซับบักได้ไปหนึ่งฝนทับหมดเนี่ย
เออ
แต่เป็นโมมัน ประมาณ
ก็ละว่าแต่ไอ้ข้าวซีอันนี้นะ
ใช่
ค่ะ
นี่
เออคือเนาะ บ่าวเอเอบ่าวดาว
มาอีก บูมึงที่บู นอนแล้วก็ถึกบู สามีจะก็หากันไปหาหน่อไม้
เอ อ อ่ะถือข่อยไปหาแฟนข่อย
เอาไปกูว่าไงสิเฮ็ดหยังโอ้ยตายเลยนะครู
แล่นไปว่าพลาดซะเนาะ
ไอ้
บ่เนาะ
กอดบ่ค่ะ
โอ้แฟนขอแทงยังมากินนะ
เด้ตอนใหม่นะก็น้องยา
ผู้ป่า
ยังจะมา โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เกียงหน่อไม้
บ่ได้แกล้งเฮ็ดไว้แกล้งมื้ออื่น
เอา
โอ้ย
บ่สิ
กระสันเข้ามาโอ้บ่อยู่เฮาอยู่
บ่สิต้มไก่แล้วจะหน่อย
เย้ทุกคนเข้ามาถึกมือพี่น้องได้กินต้มไก่เบาดอน
ประมาณอยู่ ป่า
มัดเข้าบ่แล้วซะนะทุกคนเลย
ฝนตก
กำลัง
ฝนหา
มัดได้2-3ไห้กำลังค้นเขาด้วยรถไถหนึ่งผู้เรียน
พายุเข้า
จะคือจักตอนหน่อยเด้อจักตอนใหญ่ๆเนี่ยจังเสเวลาแกง
พ้นนำลงมาก่อน นะ
ได้กินต้มไก่พี่น้องนี่แหละ
สงไก่ว่าร้อนมาเด้
เสียดายแต่มันบ่มีไฟเนาะ อยู่ไหนดอน
นี่เขาไปทันเอามือเอา ไป
ไปหาหั่นบ่
เจ็บท้องนี่ก็อยากว่านักอยู่เด้อพุ่นละป่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
เออ เออลืมเข้าห้องน้ำก่อนสิมาอีก
คุณเจ้าสิไปไสนี่
มาหาพวกเจ้าแหละมาหาผู้ชาย
บ่มื้ออื่น
โอ้มื้ออื่นข้อยไปสารวัตร
เออไป สารวัน จะบ่ได้ไปนำจ้ะ
โหไปจะเกี่ยวเขากินน้ำ
เออเพิ่นหูผู้ดีเนาะ
แต่เขาสิถล่มเขาได้ เขาสิถล่มเขาแล้วไปทางอื่น
บ่
เกี่ยวเขาละห่วย
มาที่มีดแบบเนี้ยนี่บ่
ที่นี้สิวายเด้อเนาะ
บ่อื่นเดียว
จะน้อยแค่สัตว์จะตำสมเจ้าของเจ้า
เออให้เขาเฮ็ดอันนี้ก่อนก็ได้ คือเหมือนคือบ่พากันไต่ฟืนไต่ไฟเนาะ
ไฟยังอยู่บ้านผมจะออกมา
บ่ว่า
โอ้บ่ได้ให้เอามาไฟออกมาเลย
ป้าจะเบิ่งป่า
โอ้ยแตะขี่แต่รถนี่ก็ยังสิโด
น้องราชจะเบิ่งป่าค่ะ
อืม มันมากินอันนั้นฝุ่นกินเหงื่อพี่น้อง
ความว่ามันหลาย
เดี๋ยวไปเบิ่งอันผู้ใดหน้าตาผู้ใดอยู่เถียงไร่เถียงนานี่ ว้าย ล้างถ้วยเฮ้ย <laughs> โอ้ถือเลยเนาะจอกเดชนี่
ไปอันนี้
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
ชื่อจังไดจ้ะนะ
ซีเคน
<laughs> ว้าวแค้นหวานต่างหลังพี่น้อง ว้าดเบิ่งหน้าผู้ใดสิมาเฮ็ดอุยุอะหยะอยู่เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
อีกนี่นะ
บ่าวอาม
ว้า คนใดมีถอนมีถอนมีถอนดิ
สบายดี โอ้เหลื่อมตาเด้
จะมาแต่บังเฮิง
ฮะ
ไอ้พวกเราเดือมตาด้วยกัน
มาของเช้านี่
แม่นมาในคืนนี้ยังเว้ากันอยู่เพราะว่ามาเด้
นะ เอาข่อยลุกมาของเช้าข่อยก็ออกมาเลยเออ
เมื่อคืนนี้จะเป็นหยังล่ะ
ฮะ
เจ้าเป็นอีหยัง
เป็นหยัง
เป็นหยัง
เจ้าโพสต์ลงเฟซจะเป็นหยัง
สิได้เป็นหยังข่อยเอาแบบอันคำคมมาให้เขาแปลซื่อๆ
โอ้ คำคมอีช่างนั่น
สบายดีบ่แม่นผิดกันกับผัวบ่
เพราะว่าเจรัตเป็นหยัง
คิดได้แล้วบ่เว้านำ
เป็นหยังเลย
สิได้เป็นหยัง
เกีย เขียนไอ้แซง
อ้ออ้ออ้อก็อยู่
เอ้ยมันยังเนาะ
แปลว่าหยัง ออก
พอจ้ะ
อ้ออ้อก็
ก็ออกออกออกก็
อ๋อล่อ อ๋อล่อรอ
มึงอ่านจะได้ กาแฟนะแม่บัดนี้
อ๋อรอรอหวานนี่
แป้นะแม่ อ๋ออ๋อก็ออกก็แป้
ยังว่าท่านหอดมือซะเลย
ยาแล้วซะ
เออให้เพิ่นกระคิดก่อนโอ้ขอเดินนำหาบ่โฮมหน่อยสิเอาไปสัก เจ้าพ่อว่าหาบ่เห็นจักเทื่อ สิเทเอามานำพี่ดอกจ้า
สบายดีพี่น้อง
คนดอกเนาะ
โอ้หล่อวันนี้
รอเลยเฮ้ยทำนี่นะ
ขนาดขึ้นเดินหน้าอะไรสิ
น้องคู่เตยพุ่นนะ
คัน ไปปากเทศซ้ำไรอยู่
ขอเสกกับซ้ำหนึ่งแล้ว
โอ้ยสิไปอันนั้นมืออื่นบ่
เออบ่ไปนั่น
บางอันไข่มันบ่ได้ไปสิได้ไป
บ่ทันช่วงบ่
อ่ะมันไข่มันบ่ไป
คอยกับใครคือกัน
ใครยัง
เป็นหวัด ตั้งแต่ก่อนมื้อลอยกระทงนั้นยังบ่เซาอยู่
ดาเก่า
อิหยัง
เอาเขาว่าเป็นหวัด
วัดบ่แม่นบัดอ้าวอ้าว
เฮ้ยฝนตกฝนห่างได้มีแต่คนเป็นหวัด
เป็นหวัด คือยามาก็เป็นสุดไปแวะซื้อยา
สบายดี โอ้จะเป็นเหลื่อมตาข้างนอกโกโปรไม่วะนี่
บ่เขาซะหน่อยยืมเขาถ่ายเฮ้ย
โอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง
เออ จะเข้าเมื่อนอนบ้านอีกบ่
ว้ายเมื่อพุ่นแล้ว
เออ
น้ำอาบน้ำอยู่พุ่นแล้วพักผ่อน
บ่
มื้อสิออกจักโมง
อยู่
ยืมอันนั้นเด้อหมวกกันน็อกนะเด้อ
เพราะ
เออ
ซะหน่อยบ่มีหมวกกันน็อกพี่น้อง
ว่าถูก
ถ้ามันมีจังมา
บ่าวสุก
ประมาณ ทำตื่นได้แล้ววะ
ฮะ ยังอ่ะนะ
เขาบอกว่าไปจักโมง
เว้นนะบ่
เออ
มื้ออื่น
สิพากัน
ตอนเที่ยงก็ได้
ให้ไปนอนอันสารวัตรบ่
ไปนอนสารวัตรไปตอน เที่ยงบ่าย
แค่เอกก็ไปนั่นบ่ ไป จะเอาโต๊ะจะไปนั่น
จะลาดน้อย เจ้า
ไอ้เผิงบ่ได้ไป
โบไป
คือบ่ไปงามใด
เราบ่มักมันสไตล์เรา
โอ้โดนหอดจอดหอด
เกี่ยวเขา
สิพากันคนเขาซะละชิเจ้าไปเบิด
แล้วอยู่นี่
คนดีเนาะ
บ่แม่นคนดี
สิบ่ซ้อมขีบกับต่ำสม
ไปถ่ายก็จิถ่าย
ยาวเลยวันนี้
เราสิกลับมา
ดังไฟ เธออันนี้เนาะของดังไฟเนาะ
ดีเด้อ
มีประโยชน์เชยเนาะขวดอันนี้เนาะเออ
มีประโยชน์ใด ว่าสิให้เขาเฮ็ดดุนโศกอยู่เขาเฮ็ดดุนโศก
เนาะ รุ่นสองนี่เฮาคือสิได้อัน
คือสิได้รวยขนาดไว้พวกเฮาอ่ะ
ได้ของขวัญหลายกว่าหมู่นะจ้า
ไปพิงไฟเผย
อ่ะมันรู้บ่นี่ดอย
ฮะ
เต้านี่นะ
รู้เลยคำซีเฮ็ด
เออ
ฝนตกวันนี้
บ่ได้อัดไว้บ่ได้เฮ็ดเทือนเนาะ
ติดเด้บัดนี้
อืมจ้ามีคุณประโยชน์คือกันเด้อขวดน้อยๆเล็กๆนี่พี่น้อง
ติดเลย เว้ยนี่ไปทงกาบ่เนี่ย
แม่น
โอ้พากันไปเที่ยวเนาะผมจะเนาะ
ไปมื้อหนึง
โอ้คักนะมีดอกไปดอกไปท่องไปเที่ยวหมดเลย
อ้าวน้ำมันขวบบ่ล่ะ
อุตส่าห์ไปเด้หมู่กระดาษโดนเติบละ
ติดดอก
หาแต่หกแต่ห้อยกันติเปลี่ยนโปรไฟก่อนพี่น้อง
ไป
ดีใจแล้วบอก
เฮ้ยจอก
บริการถึงที่เนาะสาว
จะให้บ่า
ผิวบัก
เหนียวแหละ
บาทเดียว
ใช่ว่า ของไพ่นี่เสียเงินในดอกเท่าไหร่เริ่มบูดแล้ว
บ่กินโลด
เออ
โอ้เย่
เท่าไหร่
ไม่บูด
85
เออจอกมันนี่
มันเป็นน้ำเสีย
โอ้โห
แต่ว่ามันป้าแบบ
มันน้ำมะพร้าวสดนะเขาไปใส่น้ำตาลเลย
มันป้าไปอยู่กับบูดแต่ว่ามันทันได้บูด
เอ๊ะมากินเบียร์กันมั้ย
มันกำลังสิบูดแต่มันบ่ทันบูดเข้าใจบ่
เดี๋ยวเหนียว
กำลังมันมีสีเหนียวเลยดิ
เดี๋ยวท่านเอาของกูหันในบ่อโดด
เดี๋ยวบ่นะบ่าว
กินได้กินมันบูดได้ฮะ บูดค่ะ
บูดบ้าง
เดี๋ยวไปอ่าน
มันสิบูดเปล่ากิน
เดี๋ยวกันที่กินเบิดก่อน
อะไรน้อยบ่กิน
เอาก่อนจะเอาเนี่ยโอนก่อน
อันนี้มะพร้าวนี่
ขอบใจขอบใจ
เย้
เย้ อ่ะมะพร้าวนี่
เย้
กินน้ำหน่อยตี
เด้กินน้ำกู้นี่สุก
กินน้ำหน่อยตีไอ้เพิ่ม
เวลาเดี๋ยวมันดื้อเรียบร้อยแล้วนี่
โอเคก็บ่ให้ หมูกินน้ำเนาะ
โอนเรียบร้อยแล้วต้องแนวนี้
ไปนั่นแหละ
ยังติดไอ้แซงก็เบอรัดอยู่
คำว่าติดนี่ผ้าโอนโดนมันจังได้
เนาะ
มันจังได้เดี๋ยวมันดื้อ
ติดไอ้รัดจักเท่าไรไอ้รัดติดก่อนเด้อ
ล้านสอง
ไหนบอกไม่ได้มาติดก่อนเลยเนาะ เห็นแน่นี่เด้อเจ้าเห็นแน่นี่โดด
เนาะ คอยเคยเฮ็ดแล้วหายคอย
แม่นบ่ ไม่ได้เจ้า
ติดก่อนโอ้ยติดเท่านี้ก็ยังบ่
เอาอีกบอกเอาอีกแก๊สนึงเนาะเนาะ
เฮ้ยก็จะอะไรหรอก
สองคนเขาเอาอีกบอกแก๊ส
กินแน่สิเมื่อได้นี่
เออ จัดไป
นะ
กินแน่กินแน่สิเมื่อนี่ไอ้เพิ่ง
ไก่ ได้กินอยู่ในต้มไก่มื้อนี้
เอาเนาะไอ้สิซื้อเบียร์มันจะซื้อเมื่อไหร่ยังสิกินกับบอดอนสองคน
บ่นะ ข่อยบื้นข่อยจะไป
เด้อันนี้เด้
บื้นเข้าไป
เขา
เจ๊
ตอน
บอกกิน
แซงก็คือบ่ให้เจ้าคือบ่กินกับน้อยๆ
เที่ยงเที่ยงแล้วเด้อ
มันนะกูสิหลักเงี่ยมจะหน่อยกูลังกินข้าวกูได้กินของหวาน
เป็นได้ไร
แซ่บเนาะ
รู้สึกมันหากินน้ำใจ
ถือใช่
รออยู่บ่มี
สื่อเขาเอาขามาแต่ไทย
เอาซุเอาไว้อยู่ในตู้ก่อนนะ
เอาเนี่ยเต็มข่อยไปก็ได้คือเอา
ตู้ก่อนจนไหนเขาจะกิน
บัตรมาเสียยังสิซื้อให้กินอีก
ย่าแหละเมื่อซะ กินหยังกินซะ
พอใจแล้วบ่เงียบแล้วบ่นี่
เอามา
เงียบแล้วบ่นี่
ให้คอยเวิร์ดนี่หวะ
บ่กินดอกทุกเอาโลด
ขอบใจเด้อโอ้ยอยู่ดีแห้งลำเมื่อลำด้วย
แต่แน่ได้กิน
หมดแล้วว่าน้ำ
นี่ได้บ่นี่เผาเมื่อ
เฮ้ยสิเด้อ
ดอน
ไก่ตีกูได้นี่
หมดแล้วว่าน้ำ
เล็กหน่อยมันอยาก
หมดแล้วว่าน้ำ
ไปถ่ายต้มไก่ไก่
นิดหน่อย
กูเดี๋ยวเช้านี่ออก
ขาก็แต่ว่าบุกทุกสิเมื่อจะจังกลัว
เช้านี่ออกมันติดผมมึงมองนี่
อันนี้ซุปเนื้อ
ยังติดนี่
เฮ้
กูดูสาวเป็นหัว
มันสิรอบสังหารแล้วนี่
ดักขามันทางหลอก
พี่น้องเอ้ยบรรยากาศอยู่ให้อยู่น่ะ
ซีเฮ็ดอันนี้บ่
โอ้เจ้าไผนอนจังได้เด้นอนนี่เนาะ
ไก่คั่วอะไรซะบ่
ยัง
ท่านสิเมื่อไทยคลิป
มาทันปวดซ้ำ
กาฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
ยอดนี่แห้งบดถึงเป่านี่
โอ้ยขอนั่งเลยเด้อ